เดี๋ยวเรา
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครู
อืมไหว้พระเถอะลูก
สวัสดีครับเด็ก
สวัสดีจ้าเชิญนั่งนะ วันนี้นะคะ ครูพลอยใสมีกิจกรรมดีๆ มาบอกต่อนะคะ เพราะว่าวันนี้โรงเรียนของเรากำลังจะมีการแข่งขันประกวดวาดภาพระบายสีของระดับประถมค่ะเรียกว่าโครงการต้นกล้าความดีนั่นเองนะคะ
อืม
เพื่อชิงถ้วยรางวัลและใบเกียรติบัตรเลยนะ
อืม
ๆยังไม่หมดนะครับผม คุณครูใหญ่ของเราเนี่ยจะนำรูปของเด็กๆที่ชนะการประกวดไปสกรีนลงในกระเป๋าผ้าของทางโรงเรียน เพื่อใช้ในวันเปิดเทอมอีกด้วยนะ
ถูกต้องแล้วครับนักเรียนอ่ะครูใหญ่ก็อยากจะให้นักเรียนทุกคนเนี่ยนะตั้งใจทำกันให้ดีไม่ต้องกังวลว่าจะสวยหรือไม่สวยใครจะถนัดแบบไหนทำได้ทุกรูปแบบเลยเพียงแค่ตอนวาดรูปเนี่ยคิดถึงหน้าครูใหญ่เอาไว้นะทุกอย่างจะออกมาดี
วาดเหมือนครูใหญ่เลย
นะ
วาดหน้าครูใหญ่เลยได้ไหม
วาดหน้าครูใหญ่เลยจะดีมากเพราะว่ามันจะทำให้กระเป๋าผ้าของโรงเรียนเราเนี่ยสวยงามขึ้นเยอะเลยใครสนใจบ้าง
อืม
หนูค่ะ ด้วยค่ะ
อืม
ผมก็สนใจครับ แต่ผมวาดรูปไม่เก่ง
บาสวาดรูปไม่เก่งเหรอครับไม่ต้องเป็นกังวลไปเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยครูใหญ่ก็วาดรูปไม่เก่ง
แล้วทุกวันนี้ครูใหญ่วาดรูปเก่งยังครับ
ยังไม่เก่งเหมือนเดิมครับ
แล้ว
อ่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับบ่ายนี้ลุยได้เต็มที่เลยนะ
อืม
แล้วก็อย่าลืมส่งรูปมาให้ครูหรือว่าครูพลอยใสได้เลยนะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราจะประกาศผลกันสู้ๆนะครับเด็กๆ
เอาล่ะทุกคนเต็มที่
ทำให้เต็มที่นะ สู้ๆ
เริ่มได้เลยอย่าลืมนะวาดรูปหน้าครูนะ
โห มิมี่วาดรูปสวยจังเลยอะสอนเราหน่อยสิ ได้เลย ดูนี่นะ ตรงนี้ทำยังไงหรอ อ๋อทำอย่างนี้ ขอบคุณนะ จ้า มิมี่ ว่าไง
เอ่อ คือเรามีเรื่องอะไรให้มิมี่ช่วยหน่อยอ่ะ
อะไรหรอ
เราอยากจ้างเธอวาดรูปส่งประกวดหน่อยอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ เราไม่อยากโกง
งั้นเราเราให้เธอห้าร้อยเลย
โห ห้าร้อยเลยเหรอ ไม่เอาดีกว่า ถ้าเธอจะจ้างก็ไปจ้างคนอื่นเถอะ เราไม่เอาหรอก
งั้นเจด้าวาดรูปให้เราหน่อยสิ เราให้ตั้งห้าร้อยเลยนะ
ไม่เอาอ่ะ ถ้าเธออยากวาด เธอก็ไปวาดเองสิ วาดเองอ่ะ ภูมิใจกว่าตั้งเยอะ
นะแปดร้อยก็ได้ เดี๋ยวเราไปขอแม่เพิ่มมาให้นะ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 
ไม่เอา ไปวาดเอง
นะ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 
บอกว่าไม่เอาไง ทุจริตและคอร์รัปชัน นั้นล้วนเป็นสิ่งที่ไม่ดี พวกหนูไม่ชอบแบบนี้ สิ่งที่มีอาจหมดไปในไม่นาน จากถนนจนเครื่องบิน โกงกินกันแทบจะทุกงาน วันนี้ต้องมาช่วยกัน ต่อต้านคนเหล่านั้นอย่าให้ได้โกง อย่าโกง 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 โปรดอย่าได้โกง อย่าโกง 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 โปรดอย่าได้โกง อย่าโกง อย่าโกง
บาสลูก เฮ้ย ไม่น่าหงิกอย่างนั้นละครับหืมมา
แม่ครับ
ว่า
ที่แม่บอกว่าให้จ้างมิมี่กับเจด้า
อืม เป็นไงมั่ง
สองคนนั้นเขาไม่ยอมวาดรูปให้บาสเขาบอกว่าบาสโกง แต่บาสอยากชนะจริงๆนะครับ
ลูกแม่ อยากชนะจริง ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม งั้นแม่ไปจ้าง น้องพีมลูกของต้อมดีกว่าจำได้ไหม
จำได้ครับ
เฮ้ยเขาวาดรูปเก่งมากเลย หรือไม่งั้นนะ แม่ก็มีน้าป๊อปกับน้าเบิร์ตอีก แล้วเราก็ไม่ต้องบอกเขาไงว่าเราจะไปประกวดอะเราก็บอกว่าจ้าง โอเคไหม
จริงไหมครับ
เฮ้ยง่ายๆอย่างนั้นเลยลูก
ขอโทษนะคะ คุณแม่คะ ทำไมถึงบอกน้องบาสไปแบบนั้นนะคะ ทำไมถึงบอกว่าไม่เป็นอะไร หรือว่ามองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆ แถมคุณแม่ยังตั้งใจโกงการประกวดอีก ทำแบบนี้ไม่ดีเลยนะคะ อยากบอกว่าไม่เป็นไร อยากบอกว่าไม่เป็นไร โอ้ บ้านเมืองถูกโกงกิน ทรัพย์สินจะ ทำลาย ความเจริญดับหายเพราะใครไม่กี่คน จากนี้ขอสัญญา ว่าฉันจะไม่ทน คนที่มาโกงกินบ้านเกิดเมืองนอน คนที่มาโกงกินบ้านเกิด เมืองนอน
จริงเลย
เราทำดีที่สุดแล้ว ที่เหลือขึ้นอยู่กับแม่ของบาสแล้วแหละ ว่าเขาจะสอนบาสยังไง แล้วบาสอ่ะ จะตัดสินใจยังไง ไปเถอะ
อรุณสวัสดิ์จ้าเด็ก
นักเรียนทำความเคารพ สวัสดีค่ะ คุณครู
ๆเชิญนั่งได้ครับ อ่ะครูใหญ่ได้เห็นรูปที่ทุกๆคนส่งเข้ามาประกวดกันแล้วนะ หลายคนทำได้ดีนะครับ แล้วก็บางคนที่ไม่ถนัด ไม่เป็นไร ครูดาจะได้ยินเรื่องราวมาจากคุณครูทั้งสองคนแล้วนะครับ ครูอยากจะบอกกับนักเรียนทุกคนว่า เรื่องของการโกงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่การโกงก็คือการโกง ถึงเราจะชนะมาจากการโกง แต่ว่าชัยชนะนั้น เราจะไม่มีความภาคภูมิใจเลยนะครับ สร้างความดีเพื่ออนาคต วันข้างหน้า ร่วมมือกันด้วยแรงศรัทธา ยังตั้งใจ ไม่ประพฤติสิ่งไม่ชอบธรรม ไม่คดโกงไม่เบียดเบียนใคร เพื่อบ้านเมือง เพื่อคนไทย สัญญากับครูได้ไหม ช่วยกันร่วมมือ นะครับ หากล้านใจรวมเป็นหนึ่งแล้ว ความไทยของเรา จะคงมั่นขอเพียงแค่ร่วมทำดีต่อกัน ด้วยใจสะอาด เอาล่ะ ตอนนี้ ครูว่า เด็กๆทุกคนอย อยากจะรู้แล้วใช่ไหมว่าใครที่เป็นผู้ชนะการแข่งขัน อยากรู้ไหม
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้เปล่า
อยากค่ะ
ถ้าอยากรู้แล้วนะ หลังจากการที่เราได้ตัดสินอย่างโปร่งใสนะ
ครับ
ครูโฟกัสครับ
ครับผม
ประกาศไปเลยฮะ
ได้เลยครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมครับ และคนที่ชนะเลิศการประกวดวาดภาพระดับประถมต้นกล้าความดี
อืม
เพื่อชิงถ้วยรางวัลและเกียรติบัตร และยังได้สกรีนลงในกระเป๋าผ้าของทางโรงเรียนในวันเปิดเทอมด้วย
ครับ
ได้แก่
ได้แก่
มิมี่ครับ
อ่ะลุกขึ้นรับถ้วยจากท่านผอ.โรงเรียนเราด้วย
ครับผมท่านผอครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้รับเกียรติจากท่านผอเลยทีเดียว
อ่า
ขอบคุณค่ะ
รับบทหนักเลยนะครับท่านผอ.
ถือของหนัก เจด้าครับผม
เจด้า
และบาสครับ บาสได้รางวัลครับ
ขอบคุณผอ.ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับผม ขอปกต้นกล้าความดีลงบนแผนที่ประเทศไทย ใส่กระถางหัวใจ เยาวชนดอกผลของชาติ รดด้วยความรักศรัทธา หวังต้นกล้าเป็นช่อสะอาด เติบโตเป็นร่มเงาของชาติ แข็งแกร่งมั่นคง ซื่อตรงในความดี เด็กๆทุกคนคืออนาคตของประเทศชาติ คือต้นกล้าความดีนะครับ เธอคือต้นกล้าสีขาว เยาวชนของชาติ เธอคือช่อสะอาด ช่อไม่โตไปไม่โกง และเธอคือความหวัง มวลพลังสุจริตมั่นคง ปกป้องไทยใต้ร่มไตรรงค์ช่วยปราบโกงทุจริตกินเมือง
เอาล่ะ ไม่ต้องแปลกใจไป
ครับ
ที่นักเรียนทั้งสามคนได้รางวัลเนี่ยก็เพราะว่าทั้งสามคนคือต้นกล้าความดีของโรงเรียนของเรานั่นเอง
ใช่แล้วจ้ะ อย่างมิมี่เจด้า พวกหนูสองคนเก่งมากๆเลยนะ ที่กล้าที่จะปฏิเสธไม่รับค่าจ้างจากเพื่อน ส่วนน้องบาส หนูก็เก่งมากเลย ที่สุดท้ายแล้วหนูก็ไม่ได้จ้างเพื่อน และหนูก็ทำด้วยฝีมือของตัวเอง ครูภูมิใจมากๆเลยจ้ะ สุดท้ายแล้วหนูก็เอาใจชนะตัวเองได้
นักเรียนทุกคนจำเอาไว้นะครับ
มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ
มา
ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เรา ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง เริ่มวันใหม่ร้องเพลงชาติไทยอย่างภาคภูมิ เชิดชูธงไตรรงค์ให้สูงสุดเสียฟ้า ระลึกถึงบรรพชนผู้หาญกล้า สละชีพมารวมเลือดเนื้อเป็นชาติเชื้อไทย หน้าที่เราช่อสะอาดต้องสืบสาน บอกลูกหลานเดินตามรอยดำรงไว้ ชาติและศาสน์กษัตริย์ อยู่เหนือสิ่งอื่นใด เอกลักษณ์ความเป็นคนไทยอย่าให้ลบเลือน มุ่งมั่นและยืนหยัดซื่อสัตย์ต่อแผ่นดิน ขอรักฉันจะต้องสูญสิ้นจากแผ่นดินไทย มาช่วยกันปลูกความดีไว้ที่หัวใจ ปลูกจิตสำนึกไว้ให้เยาวชนของเรา ปลูกศักดิ์ศรีคุณธรรมทุกหมู่เรา ปลูกฝังลงในใจเราต้องไม่โกง ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอปรบมือให้กับการแสดงละครเพลงต้นกล้าความดีต่อต้านการทุจริตนะครับ ก็นักแสดงวันนี้นะฮะน้องพลอยใสน้องโฟกัสนะครับน้องภูมิน้องชอนน้องต่างๆ น้องคิรินนะและพี่ต๊อดด้วยนะครับ ก็ถือว่า